มาที่ข่าวของทางสหรัฐอเมริกาค่ะล่าสุดนะคะสำนักข่าว Voice of America ภาคภาษาไทยนะคะรายงานบอกว่าวันที่ 27 ก็คือเมื่อวานนี้นะคะตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐพันโทหญิง ลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ดนะคะ เป็นสวเชื้อสายไทยอเมริกันเนี่ยแหละนะคะก็อยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็บอกว่าสหรัฐเตรียมส่งวัคซีนนะคะต้านโควิด -19 ให้กับไทยทั้งสิ้น 2,500,000 โดสค่ะโดยจะมีการส่งชุดแรกเนี่ยให้เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 1,500,000 โดสนะคะโดยที่ทางพันโทหญิงลดาแทมมี่ดักเวิร์ดก็เป็นการกล่าวใน พิธีการเปิดงานเสวนาออนไลน์นะที่มีการจัดขึ้นอยู่ที่กรุงวอชิงตันนะคะแสดงว่าเราก็จะได้มาเพิ่มแต่ว่าล็อตแรกได้มาก่อน 1.5 ล้านโดสนะคะ 1.5 ล้านโดสนี้ก็น่าจะเป็นไฟเซอร์นะคะส่วนทางสหราชอาณาจักรค่ะโดยทางเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยคุณมาร์ค กูดดิ้งนะคะก็ได้บอกข่าวดีค่ะบอกว่าทางสหราชอาณาจักรนะคะก็จะได้มีการบริจาคในส่วนของวัคซีนเนี่ยให้กับประเทศไทยด้วยอันนี้เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะจำนวนที่บริจาคคือ 415,000 โดสค่ะคาดว่าจะส่งให้ไทยภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันระหว่างไทยแล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะแล้วก็ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่ได้รับบริจาควัคซีนนี้และในช่วงเวลาที่กำลังเผชิญกับวิกฤตก็อยากให้รู้ว่าสหราชอาณาจักรจะอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอนะคะก็เลยทำให้วันนี้นายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้กล่าวผ่านทางคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกรณีที่ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาจะส่งมอบวัคซีนป้องกันโควิด -19 แอสตราเซเนกา 415,040 โดสให้กับประเทศไทยในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะคะก็ขอขอบคุณไปทางสหราชอาณาจักรด้วยที่มีการสนับสนุนแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือกันในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขนะคะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเพื่อประสานกับทางอังกฤษเขา นอกจากนี้ยังไม่หมดนะคะตอนนี้ต้องช่วยกันจริงๆล่าสุดมีข่าวดีค่ะจากทางคุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็บอกว่าทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาได้มีการนำเครื่องช่วยหายใจ102เครื่องแล้วก็ชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบเร็วหรือว่า Rapid Antigen Test นะคะ 1,100,000 ชุดมามอบให้กับฝ่ายประเทศไทยด้วยโดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณทั้ง3ประเทศนะคะดิฉันก็เป็นตัวแทนนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ